สวัสดีครับ Exile ทุกท่าน ตอนนี้ Path of Exile ก็ประกาศลีกใหม่มาแล้วสำหรับลีก Heist นะครับคำนี้เนี่ย คนที่เคยเล่น จี ที เอ มาก่อนจะรู้จักดีครับ เพราะว่ามันคือการบุกปล้นชิงใน Path of Exile นะครับ เราจะได้ร่วมมือกับ Rogue หรือว่ากลุ่มโจรรับจ้างนะครับ ที่จะใช้ความสามารถของตัวเองในการช่วยเหลือเราทำภารกิจบุกปล้นชิงครั้งนี้นะครับ ให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างดี ลีกนี้จะมีแผนที่ใหม่ก็คือ Rogue Harbor นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้จ้างโจรหรือว่าเตรียมแผน เป้าหมายหลักของการทำภารกิจ Heist ก็คือการบุกเข้าไปแย่งชิง Artifact ซึ่งพอได้ Artifact มาอยู่ในมือแล้วนั้น เราจำเป็นต้องหนีรอดออกมาให้สำเร็จด้วย Artifact สามารถนำไปขายเพื่อแลกเป็นเหรียญตรา และยังจะได้ข้อมูลเพื่อที่จะทำ Grand Heist หรือว่าการบุกปล้นครั้งใหญ่ต่อไปต่างหาก คราวนี้เรามาดูว่าเราจะทำภารกิจ Heist ได้ยังไงบ้าง อันดับแรกเราต้องมีไอเทมที่ชื่อว่า Contract Contract เปรียบเสมือน map ที่ใช้เปิดเข้าไปทำภารกิจ Heist ซึ่ง Contract สามารถ Modify ได้และยังเอาไปแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นได้อีกด้วย ถัดมาคือ Blueprint ไอเทมที่ใช้เปิดภารกิจ Grand Heist หรือว่าการปล้นครั้งใหญ่ ผู้เล่นจะได้วางแผนเลือก Rogue ลงไปในแต่ละฝั่งเพื่อที่จะเปิดทางไปหา Artifact ท้ายก็คือ Rogue Marker เป็นเหรียญ Currency ของระบบ Heist ซึ่งเอาไว้ใช้เปิดเข้าไปในแผนที่ Rogue Harbor จ้างโจร เผยข้อมูลของ Blueprint โดยไอเทมทั้งสามอย่าง Contract Blueprint แล้วก็ Rogue Marker เนี่ยสามารถหาได้จาก monster ทั่วไปในเกม Rogue แต่ละคนมีทักษะต่างกันออกไป ทั้งยังสามารถสวมใส่อุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ระหว่างทำภารกิจ Heist จะมีเกจบอก Alert Level อยู่ทางด้านล่าง ซึ่งเกจนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราฆ่า monster เปิดกล่อง หรือว่าให้โจรใช้ทักษะของตัวเอง เมื่อเกจ Alert เต็มจะมีช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งก่อนที่พื้นที่นี้จะเข้าสู่สถานะล็อกดาวน์ โดยช่วงก่อนล็อกดาวน์ถือเป็นนาทีทองในการรีบเปิดกล่องหรือตามหา Artifact เพราะว่าถ้าเกิดสถานที่นี้ล็อกดาวน์แล้วก็จะไม่สามารถเปิดกล่องใดได้อีก รวมถึงการบุกเข้าไปเก็บ Artifact ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นกัน มีเพียงอย่างเดียวที่ทำได้ก็คือการหนีออกมา ทั้งนี้การเก็บ Artifact จะทำให้สถานที่เข้าสู่การล็อกดาวน์โดยอัตโนมัติ ไอเทมที่เก็บได้ทุกชิ้นในภารกิจ Heist จะติดแท็ก Contraband หรือก็คือของเถื่อน เราไม่สามารถใช้งานอะไรได้ จนกว่าเราจะออกมาจากพื้นที่นี้ได้เสียก่อน และแน่นอนว่าถ้าเกิดพลาดท่าตาย หรือมีการ logout ระหว่างภารกิจ Heist ไอเทมที่เก็บมาทั้งหมดจะหายไปทันที ของรางวัลใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในลีกนี้ก็คือ Thief Trinket นะครับ เป็นอุปกรณ์สวมใส่ใหม่ ที่จะช่วยให้ไอเทมตกดีขึ้น หรือว่าเป็นไปตามที่เราต้องการได้มากยิ่งขึ้น สอง Alternate Quality Gem การตีเปอร์เซ็นต์ให้กับ gem พวกนี้เนี่ยจะได้ความสามารถใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมเข้ามา สาม เป็น base item แบบใหม่ อย่างธนูนี้จะมี Implicit เป็นการเพิ่มโจมตีไฟแทนที่จะเป็น Physical สี่ Replica Unique Item เป็น Unique Item ที่มีการแก้ไขความสามารถเดิมให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ห้า คือ Enchant อาวุธกับชุดเกราะแบบใหม่ ซึ่งดูความสามารถแล้วน่าสนใจมากทีเดียว หก ก็เป็น unique ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในลีกนี้ จากตัวอย่างเป็นรองเท้าที่จะสร้างซากศพเมื่อเราเคลื่อนไหว ในส่วนของการปรับเปลี่ยน skill ตอนนี้คำสาปทั้งหลายแหล่ มี mechanic ใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งถ้าเกิดการใช้คำสาปแบบร่ายเองเนี่ยจะทำให้ mechanic นั้นส่งผลดีขึ้นด้วย มี gem skill ใหม่อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น gem skill ที่ทำให้ศัตรูที่โดนสาประเบิด Chaos Damage ออกมา skill ประเภท Steel ถูก rework เช่นพวก Lancing Steel Shattering Steel โดยการโจมตีต่อไปนี้อาจจะต้องใช้กระสุนในการโจมตี กระสุนที่ว่าก็คือ shard shard ก็คือเศษรูปดาบที่ลอยอยู่หลังตัวละครของเรา mechanic ของดาบเนี่ยยังเกี่ยวโยงไปถึง gem skill ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้ด้วย ในส่วนของ spell ใหม่ได้แก่ Flamewall วางไปแล้วจะมีกำแพงเพลิงสร้างความเสียหายกับศัตรูบนในพื้นที่ ถ้าเกิดยิง projectile ผ่านกำแพงนี้ projectile เหล่านั้นเนี่ยจะได้ความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นด้วย Void Sphere หรือก็คือ Black Hole ที่จะดูดศัตรูเข้ามาในพื้นที่ skill นี้ถือว่าน่าสนใจมาก แม้ว่าจะมี cooldown ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ดูแล้วสามารถติด gem support อย่าง Second Wind เพื่อเพิ่มชาร์จจำนวนใช้งานได้ skill เวทที่มีการถูกปรับเปลี่ยนใน patch นี้ยังมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่น Discharge หรือว่า Glacial Cascade งานนี้คงต้องดูแล้วว่าจะปรับออกมาได้น่าสนใจขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ลีก Heist โดยรวมแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอีกลีกหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับ เอาไว้นะครับ Exile ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองเลยดีกว่านะครับ แล้วพบกัน สิบแปด กันยายนนี้ครับ